วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารคริปโตนะฮะเรียกได้ว่ามีหลายเรื่อง มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่อยู่บน Polkadot อย่าง Astar Acala นะครับรวมถึง โปรเจกต์รุ่นเก่าอย่าง Stellar หรือว่า XLM นั่นเองนะครับแล้วก็มีในเรื่องของคุณ Elon Musk เกี่ยวกับ Twitter แล้วก็มีเรื่องของ Bored Ape หรือว่า NFT เจ้าเก่าอย่างลิงเบื่อประมาณนั้นนะฮะก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็อาจที่จะเป็นอีกหนึ่ง หัวข้อที่สำคัญที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปศึกษากันต่อ เผื่อที่จะได้เป็นอีกหนึ่งโอกาสอะไรบางอย่างนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกัน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin กันก่อนเลยละกันนะฮะก็เลยเรียกว่าล่าสุด TERRA หรือว่า เหรียญอย่าง Luna นะครับได้ทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นไปอีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าไปกว่า 4,117 Bitcoin หรือว่าราวๆ174ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะเรียกได้ว่าค่อยๆเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเราจำกันได้ก่อนอันนี้โอเคซื้อ120 135ประมาณนั้นเนาะส่วนใหญ่นะฮะ เรียกได้ว่าครั้งนี้ปาเข้าไปกว่า174ล้านเหรียญก็ คิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวนี้ มีโอกาสทำให้ราคาคริปโต คึกคักไหมคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับซึ่งถ้าผมเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าเข้าไปดูเพื่อนๆสมาชิก Crypto Dog ชาว Crypto Dog เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะก็หลายคนก็แซวๆนะครับผมบอกว่า short สิครับรออะไรนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะซ้ำรอยคุณไมเคิลเซเลอร์หรือเปล่านะหลายคนก็ แซะแซวๆคุณไมเคิลเซเลอร์ว่าโอ้โหเรียกได้ว่าพี่รุ่นพี่ใหญ่เซเลอร์ซื้อทีไรยับทุกทีนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นพี่โดคอนซื้อทีไรยับทุกที ตามพี่ใหญ่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็หลายคน เพื่อนๆสมาชิกก็ พูดมาเสียงเดียวกันประมาณนั้นเนาะก็คาดว่าราคาน่าที่จะร่วงอีกอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะร่วงจริงหรือว่ายังไงนะครับยังไงถ้าใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของ TERRA คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคุณ Elon Musk กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดเรียกได้ว่าหลังจากที่ทำการซื้อหุ้นกลายเป็นเจ้าใหญ่ Big Boss นะครับผมเจ้าใหญ่ใน Twitter นะกว่า 9% นะครับสำหรับการถือหุ้น Twitter นะฮะก็เลยดูว่าล่าสุดอาจที่จะมีข่าวดีสำหรับ Dogecoin หรือเปล่านะฮะก็เลยดูว่า มีโอกาสละกันที่จะทำให้ ฟังก์ชันที่จะให้ทิปหรือว่าการที่จะโอนเงินหรือว่าชำระเงินต่างๆเนี่ย จากเดิมที่เราเคยเห็นเป็นในเรื่องของ Lightning Network หรือว่า Bitcoin ถูกต้องไหมหรือว่าเป็นในเรื่องของตัวEthereum อ่ะผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะมี Ethereum ด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ยอนาคตจะมี Dogecoin หรือเปล่านะครับเรียนผมจำได้ว่ามีคนกล่าวมาเหมือนกันนะครับบอกว่าถ้า Bitcoin เป็น Gold 2.0 Ethereum ก็เป็น Oil 2.0 Dogecoin เป็นดอลลาร์ 2.0 อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสนุกๆนะอย่าไปซีเรียสอะไรกับข้อมูลนี้นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าน่าที่จะทำให้แฟนๆ Dogecoin ยิ้มออกนะเผื่อถ้าใครมีน้องหมานะครับก็ว่ากันไปคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวนี้คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงคุณ ELON มัสก์นะฮะล่าสุดเขาก็ได้ออกมา ตอบนะครับผมสำหรับคุณ ไมเคิลเบอรี่หรือว่าคนที่เป็นนัก short ในตำนานเนาะหรือว่าถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง The Big Short น่าที่จะจำได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะผมคิดว่าหลายคนน้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอาจที่จะยังไม่เคยได้เห็นหนังเรื่องนี้ก็เชิญชวนยินดีให้เข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ใน Netflix แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ The Big Short เรื่องนี้นะผมคิดว่าน่าจะได้เห็น การทำอะไรบางอย่างในเรื่องของ วงการการลงทุนเชิญชวนเข้าไปดูหนังเรื่องนี้กันได้นะครับก็คุณ Michael Burry ก็คือแสดงโดย คริสเตียนเบลคนนี้นั่นเองเนาะก็ ล่าสุดนะครับผมคุณ ELON มัสก์ได้ทำการตอบนะฮะว่าโอเค คือเหมือนแบบก่อนนั้นเนี้ยเร็วๆนี้เลยนะครับวันที่10เขาได้ออกมาบอกนะว่าก่อนนั้นเนี้ยเขาได้มีตัวแบชหรือว่าตัวที่เป็น Verify ว่าโอเคเขาคือคนนี้จริงๆนะซึ่งก่อนนั้นเนี้ยเท่าที่ผมจำไม่ผิดเขาน่าที่จะปิดคือคุณไมเคิลเบอรี่เรียกได้ว่าปิด Account เรื่อยๆเหมือนกันผมไม่รู้ว่าทำไมนะฮะก็พอเปิด Account ใหม่ก็บางทีไอ้ตัวแบชนี้มันหายไปอะไรประมาณนั้นนะเนาะก็ทำให้นะครับคุณ ELON มัสก์นะฮะหลังจากที่เป็น Big Boss ใช่ไหมเจ้าใหญ่ใน Twitter นะฮะ you will get it back นะครับหรือว่าคุณจะได้มันกลับมานะครับสำหรับตัว blue check ตัว blue check หรือว่าไอ้ตัวเครื่องหมายถูกสีฟ้าๆตรงนี้ก็คือคุณ ELON มัสก์บอกว่าจะได้กลับมานะครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะ short Tesla ก็ตามเรียกได้ว่าแซะเซลเซลนะครับสำหรับคุณ ELON มัสก์ผมคิดว่าอันนี้ก็คงไม่ได้มา อะไรหรอกนะคงจะมาสนุกๆประมาณนั้นนะเรียกได้ว่าคุณไมเคิลเบอรี่นี่นัก short ในตำนานนะครับแล้วก็เคย short Tesla นั่นเองซึ่งคุณ ELON มัสก์ก็บอกว่า you bastard นะครับผมก็ ไม่รู้จะแปลเป็นไทยยังไงนะฮะก็ว่ากันไปถือว่าเป็นเรื่องสนุกๆขำๆนะในช่วงนี้ถือว่าคุณ ELON มัสก์เรียกได้ว่าชิงพื้นที่สื่อตั้งแต่มีเรื่อง Twitter ก็ชิงพื้นที่สื่อขึ้นมาเยอะอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางเว็บ3กันบ้างนะครับก็ถือว่า เว็บ3ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายคนควรที่จะจับตามองเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงที่เป็นเว็บ2อยู่ถูกต้องไหมฮะซึ่งอนาคตเราน่าจะได้เห็นเว็บ3เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ล่าสุดถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเรียกได้ว่าน่าที่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางแอฟริกาเนี่ยมีความคึกคักหรือว่ามีการต้องการที่จะใช้งานในส่วนของตัวเว็บ3ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัวข้อมูลจากทาง Chain Analysis นะครับจะสังเกตว่าแอฟริกานะครับ peer to peer ในการทำ transaction ต่างๆหรือว่าการโอนเหรียญต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ยจริงๆไม่ได้มีแต่แค่ Bitcoin นะยังมีในส่วนของตัวคริปโตต่างๆด้วยนะครับ เยอะที่สุด บนโลกมนุษย์ใบนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าแอฟริกาเป็นในหนึ่งโซนละกันที่มีความต้องการใช้ในเรื่องของตัวเว็บ 3 อาจที่จะเป็นในเรื่องของการที่เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึง service แล้วก็บริการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับด้านของการเงิน หรือว่ามีต้นทุนในการเข้าถึงที่ค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้เนาะซึ่งก็ถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนหลายเจ้าเหมือนกันที่ตอนนี้ ชักเริ่มที่จะไปทำอะไรบางอย่าง ที่แอฟริกาหรือว่าเตรียมที่จะเจาะกลุ่มที่แอฟริกาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าโอเคเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการชำระเงิน หรือว่าการเก็บหรือว่าการใช้ service แล้วก็บริการเกี่ยวกับทางด้านของการเงิน ซึ่งในโลกคริปโตมันสามารถที่จะมาช่วย สิ่งต่างๆ เหล่านั้นได้เนี่ยถ้าใครจำกันได้เนี่ยในปีที่แล้วเอธิโอเปียคาร์ดาโนตอนนั้นก็ไปทำตลาดที่นู่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ต้องการที่จะช่วยในเรื่องของเอาบล็อกเชนมาทำในเรื่องของตัวเกรด หรือว่ามาบันทึก เกรด หรือว่าผลการเรียนต่างๆของเด็กที่เอธิโอเปีย นั่นเองนะ อันนั้นคือในตัวบล็อกเชนของ Cardano นะครับ ซึ่งไม่ได้มีแต่แค่ Cardano เรียกได้ว่าถ้าเราเข้าไปดูนะฮะ จะสังเกตนะครับว่าหลายๆเจ้า ก็เข้าไปพยายามที่จะมีส่วนร่วมอะไรบางอย่าง ที่ทางแอฟริกานั่นเอง ซึ่ง ถ้าเราเข้าไปดูนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าทาง บทความนี้เขาจงใจหรือเปล่านะ ก็ถือว่า ถ้าพูดกันตามตรงก็ Stellar หรือว่าเหรียญ XML ใช่ไหม XLM XLM ผมขออภัย ผมไม่เคยได้ซื้อ Stellar เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นในหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างเก่าแก่ละกัน แล้วก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ล่าสุด Grayscale เพิ่งที่จะเอาเข้าไปอยู่ใน เป็นตัว เหรียญที่อยู่ในตัวรู้สึกจะเป็น Smart Contract Fund ใช่ใช่ อยู่ใน Smart Contract Fund ซึ่งในกองนั้นของ Grayscale เนี่ย หลายคนก็งงว่าเฮ้ย Stellar ทำ Smart Contract ด้วยเหรอนะครับผม ซึ่งก็ผมเห็นข้อมูลบางอย่างเหมือนกันว่า Stellar เตรียมที่จะทำในเรื่องของตัว Smart Contract Platform เรียกได้ว่ามาสู้กับหลาย ๆ เจ้าเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Ethereum Celo Cardano ก็ว่ากันไปถ้าเราดูเช็คมาตรงนี้เรียกได้ว่า Stellar บุกอยู่อย่างต่อเนื่องยังไงก็อยากจะให้เข้าไปศึกษาข้อมูลของ Stellar กันอย่างใกล้ชิดเผื่อนะอันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะ เผื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสอะไรบางอย่างนะครับยังไงก็อยากจะให้เข้าไป ศึกษาตัว Stellar ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ NFT กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดทาง ร้านนะครับ Bored and Hungry เนาะหรือว่าเบื่อแล้วก็หิวนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็นแฟนคลับ หรือว่าเป็นเจ้าของร้านที่ถือตัว Bored Ape Yacht Club กันด้วยก็เลยได้ไปเปิดร้านที่ชื่อว่า Bored and Hungry เลยนั่นเองนะฮะก็ล่าสุดเปิดเรียบร้อยนะครับผมก็เลยได้ทำให้ตอนนี้ถ้าเราดูเนาะโอ้โห คึกคักนะครับผมคึกคักก็มีผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแฟน แฟน NFT หรือว่าแฟนๆคริปโตแฟนๆ Bored Ape เข้าไปใช้บริการ กันอย่างชื่นมื่นประมาณนั้นนะฮะก็เลยได้ว่าทำให้ ผมค่อนข้างที่จะนึกถึงนะครับผมพอดีเมื่อวานนี้เนาะได้ไป meeting นะครับผมที่เชียงใหม่ก็เลยได้เจอพี่ๆที่ ถือ Bored Ape ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็รู้จักกันแล้วก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็ได้เห็นมุมมองอะไรบางอย่างในเรื่องของการเฮ้ย community มันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะจริงๆแล้ว ถ้าโปรเจกต์ต่อให้สวยต่อให้เจ๋งแค่ไหนถ้า community ไม่แข็งบางทีก็ทำให้ แรงจูงใจในการที่จะถือเนี่ยอาจที่จะไม่มากนะครับแต่ถ้า community ไหนที่แบบเฮ้ยโอเค meeting เฮ้ยช่วยเหลือกันหรือว่า support กันโดยเสมอเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนั้นอ่ะเป็นเรื่องที่ทำให้ โปรเจกต์ NFT นั้นๆแข็งแกร่งมากๆซึ่งในกรณีนี้ก็คือ Bored Ape นั่นเองนะครับก็นะ เรียกได้ว่าแฟนคลับค่อนข้างแน่นหนานะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างเจ๋งแล้วก็เป็นหนึ่ง use case ที่สำคัญเหมือนกันที่อนาคตเราอาจจะได้เห็นว่าเฮ้ย ร้านแบรนด์ดังๆเนี่ยชักเริ่มที่จะเข้ามามีเอี่ยวในเรื่องของ NFT แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้แฟนๆหรือว่าคนที่ชื่นชอบ NFT นั้นๆน่ะเข้าไปอุดหนุนหรือว่าเข้าไป support เจ้าของร้านที่ support community เพื่อที่จะเป็นการแบ่งปันกันและกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าน่าสนใจดีนะสำหรับโมเดลนี้เราน่าจะได้เห็นกรณีแบบนี้ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับประกอบกับนะครับไม่ได้มีแต่แค่เปิดร้านเฉยๆนะครับก็ถือว่าเป็นร้านค้าแรก ที่รับในการที่จะจ่ายในการซื้ออาหารเนี่ยด้วย Ethereum แล้วก็ด้วย APE นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เต็มๆ Community Ape สำหรับร้านนี้เต็มๆถ้าคุณเข้ามากิน อาหารร้านนี้กินเบอร์เกอร์ร้านนี้เฮ้ยคุณมี option ApeCoin ก็ได้หรือว่า Ethereum ก็ได้นะก็ถือว่าน่าสนใจดีสำหรับอนาคต เกี่ยวกับในด้านของ service แล้วก็บริการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมหรือว่าร้านค้าต่างๆในการที่จะมา partner กับทางโปรเจกต์ NFT นะฮะยังไงก็น่าสนใจดีใน move นี้เหมือนกันว่าในอนาคตในไทย เราจะเห็นแบบนี้ <coughs> ขออภัยฮะ กัน มากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยหรือว่าเริ่มที่จะผ่านตาเนี่ยก็คงหนีไปไม่พ้นตัว Meta Warden เนาะที่ก็มีหลายร้านเหมือนกันอย่างเห็นล่าสุดก็มีในส่วนของตัวร้านสบตาถูกต้องไหมที่พยายามที่จะ contribute หรือว่า support ในด้านของตัว community ของทาง Meta Warden ก็ มีหลายๆคนแฟนๆ Warden ก็เข้าไป support ไปกินที่ร้านเขาเหมือนกันในอนาคตเราน่าจะได้เห็นกรณีแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงกาแฟนะครับก็ขอย้อนข่าวอันนี้เคยพูดถึงไปแล้วเนาะก็คือทาง อย่าง Starbucks นะครับก็เตรียมที่จะเข้าสู่โลก NFT ภายในปี 65 หรือว่าภายใน ปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ volume การเทรดบน OpenSea หรือว่าการซื้อขาย NFT Marketplace ในณขณะนี้นะครับ ก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเราจะสังเกตว่าวันหนึ่งก็มีเม็ดเงินที่ซื้ออยู่บน OpenSea เนี่ย อันนี้เฉพาะ แค่ในส่วนของตัว ethereum นะ จริงๆ ถ้าเราดูก็ยัง เฉลี่ยนะประมาณสักวันละเท่าไหร่อ่ะ เกือบๆ1ร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะหรือว่าประมาณสักวันละ 2-3 พันล้านบาทนะครับ ถามว่าเยอะไหมจริงๆ มันเคยเยอะกว่านี้เนาะช่วงที่peak ๆเนี่ย ช่วงนั้นก็วันหนึ่งก็ประมาณสัก 6-7 พันล้านบาทนะครับ แต่ก็ช่วงนี้drop ลงเหมือนกันอาจที่จะเป็นช่วงที่หลาย ๆ เหรียญหรือว่าเรื่องคริปโตเนี่ยสัก 2-3 วันที่ผ่านมามันเริ่มจะขึ้นถูกต้องไหมแต่ตอนนี้มันก็มีส่วนที่แดง ๆ อยู่เนาะแต่ก็ปกติครับเวลาที่คริปโตเหรียญต่างๆ มันเริ่มเติบโตขึ้นเนี่ย หลายๆ คนก็พยายามที่จะขาย NFT แหละแล้วก็เอาเงินไปลงในเหรียญ แต่เวลาที่เหรียญมันนิ่งๆ ทรงๆ ไม่รู้ว่าจะมีทิศทางเป็นยังไง ผมคิดว่าเดี๋ยว NFT ก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ แต่ถ้าเราดูเนี่ย OpenSea เนาะในการเทรดต่างๆนะครับ ถ้าเราดูเนาะมันเพิ่งที่จะมีvolume ที่peak เนี่ยช่วงไปปลายปีหรือว่าเดือน 8 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ เรียกได้ว่าเราอยู่ในช่วงที่แบบ มันเริ่มมากๆอะสำหรับใน อายุของเราที่แบบเฮ้ยเรา อาจจะบอกลูกของเราได้ว่าเฮ้ย พ่ออยู่ในจุดที่แบบ NFT มันเริ่มที่จะมาบูมๆอะไรแบบนั้นเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปศึกษา หรือว่าไปจับจองโอกาสที่สำคัญในเรื่องของการทำกำไรหรือว่าการ ทำธุรกิจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโลก NFT เพราะว่าตอนนี้มันใหม่มากๆเนาะผมก็เลยเชิญชวนแล้วก็ยินดีมากที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย เข้าไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ NFT ไม่อยากที่จะให้พลาด เว็บนี้นั่นเองนะครับก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้นะครับ ต่อมานะครับเราข้ามฝั่งมาที่เรื่องของ DeFi กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง DeFi จะบอกว่าน้องใหม่ไหมก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่หมายถึงว่าก็เพิ่งที่จะเริ่มมีการคึกคัก หรือว่าการเติบโตของราคาในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือทาง Kyber Network ผมก็จะว่าน่าจะเป็นทีมจากเวียดนามนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ หรือว่าเหรียญ KNC นั่นเอง ก็ เติบโตนะครับผมคง ไม่รู้ว่ามันจะโตไปแบบนี้อีกมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนๆต้องไปพิจารณากันเองนะครับ แต่ก็ล่าสุดเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากไป integrate ร่วมกับทาง Uniswap แล้วก็ เข้าไปใน chain อย่างตัว Avalanche Rush นะครับ หรือว่าตัว Incentive ที่จะ เขาเรียกว่ามีแรงจูงใจนั่นแหละเนาะที่จะให้คนเนี่ยเข้าไปทำฟาร์มต่างๆ เพื่อที่จะได้รับเงินปันผลนะครับสำหรับตัว Avalanche Rush นะครับสำหรับตัว Incentive ในครั้งนี้ที่ทำกับทาง Avalanche เนาะก็ มีจำนวนเงินนะครับผมราวๆ1ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะสำหรับตัว liquidity mining reward หรือว่าให้คนเนี่ยเข้าไปทำฟาร์มนั่นแหละเนาะที่จะวาง สภาพคล่องนั่นเองนะก็ถ้าใครอยู่ Avalanche ก็ลองเข้าไปศึกษาดูละกันนะครับรวมถึงเร็วๆนี้ล่าสุดนะฮะก็ partner กับทาง เจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าใหญ่อย่างตัว Uniswap V3 นั่นเองนะที่จะ เป็นหนึ่ง route ในการที่จะเอามา swap ที่จะทำให้มัน ได้ rate ที่มันดีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสำหรับตัว Kyber Network นะก็ถ้าใครจำ Kyber Network กันได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรโตคอลที่ ไปหลาย chain มากๆนะเรียกได้ว่ามีเพียบนะครับ สำหรับตัว Kyber Network ก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันละกันนะครับสำหรับตัวโปรเจกต์นี้เนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนตัวเหรียญ KNC นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Astar กันบ้างนะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อยู่บน Polkadot ที่ทำในเรื่องของตัว EVM Hub on Polkadot นั่นเองหรือว่าเป็น Smart Contract Platform นั่นแหละเนาะที่จะทำให้หลายคนเนี่ยเข้ามา ทำแอปบน Astar แล้วก็ on top อีกทีหนึ่งที่อยู่บน Polkadot นั่นแหละนะครับผมก็ถือว่า น่าจับตามองเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ ตัวเม็ดเงินเรียกได้ว่า มี คนเข้าไปใช้งานตอนนี้ 1.6 billion หรือว่าประมาณสัก 1,600 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ที่จะเข้าไปใช้งาน chain นี้นั่นเองเนาะแล้วก็ถือว่าเป็น all time high เลยนะครับผมซึ่งบางครั้งก็อยู่ที่ 2.0 billion เหมือนกันเนาะก็เขาบอกนะครับผมว่าเติบโต 3 เท่าภายในระยะเวลา 30 วันนั่นเองนะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองคิด ศึกษากันดูแล้วกันตอนนี้ก็ Astar หรือว่าเหรียญ ASTR พุ่งอยู่พอสมควรนะครับซึ่งตัวAstar นี้ก็คิดว่าน่าที่จะเป็นหนึ่งเหรียญที่หลายคนชื่นชอบเหมือนกันนะเพราะว่า ก็ list อยู่ใน Exchange เจ้าใหญ่สีเหลืองด้วยนะครับซึ่งสำหรับทรงกราฟของ Astar นะฮะหลังจากที่มีการ list อยู่ที่ Binance นะก็เรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยราคาตกต่ำลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องถูกต้องไหมฮะแล้วก็ค่อยๆตีโค้ง เหมือนอยากที่จะขึ้นนะฮะอันนี้ผมโพสต์ไปในกลุ่มของตัว Exclusive Content เพื่อนๆน่าจะเข้าไปศึกษากันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแต่แค่ตัว Astar นะผมได้พูดถึงในส่วนของตัว Acala เรียกได้ว่าเป็น2เจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าดัง ที่อยู่บน Polkadot Ecosystem ก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าไปศึกษา 2 ตัวนี้กันนะครับเพื่อที่จะได้เป็นโอกาสแล้วก็เป็นประโยชน์กันนั่นเองนะก็อย่างเช่นเคยนะครับผมว่าคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะก็ ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้เข้าไปศึกษากันเพื่อที่จะเป็นความรู้นะ ลองดูแล้วกันเผื่อที่จะเป็นในหนึ่งโอกาสนะครับผมโอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยหรือว่าจะกดสั่งซื้อกาแฟกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ เพื่อที่จะเป็นการ support ช่องนี้ก็สามารถทำได้ เช่นเดียวกันนะครับผมก็ยังไงแล้วขอบคุณทุกคนเนาะก็ แล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาทักทายกันที่งานที่เชียงใหม่นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอบอุ่นมากๆเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาทักทายกันนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณจริงนะครับก็ ถ้าเจอกันที่ไหนยินดีเสมอเข้ามาทักทาย ถ่ายรูปก็จะดียินดีมากคือหลายคนก็เกรงใจนะว่าจะมาถ่ายรูปผมอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยแต่ผมก็รู้สึกดีนะที่มีคนมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะ ก็ยินดีฮะเจอกันก็ไม่มีปัญหาเฮ้ยพี่เข้มทักทายถ่ายรูป ยินดีเลยครับขอบคุณเนาะที่เข้ามาทักทายขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ